สามโลห้าสิบบาท แก้วมังกรลูกใหญ่หวานอร่อยนะคะ มาซื้อกันได้สามโลห้าสิบบาท สนใจกันอยู่นะคะ จะซื้อแก้วไว้กินมาโบกมือเรียกกันได้ แก้วสามโลห้าสิบบาทมากันแล้วนะคะ แก้วหวานหวาน สนใจจะซื้อแก้วมังกรไว้กินมาซื้อหากันได้สามโลห้าสิบบาท อย่าลังเลกันอยู่นะคะ จะซื้อแก้วไว้กินมาซื้อหากันได้ แก้วสามโลห้าสิบบาท สนใจซื้อแก้วสามโลห้าสิบบาทรีบมาโบกมือเรียกกันได้เลยนะคะ แก้วก่อนไว้กินมาซื้อหากันได้สามโลห้าสิบบาท รีบมาเลยนะคะ มาโบกมือเรียกกันก่อนได้เลย สนใจจะซื้อแก้วมังกรไว้กินสามโลห้าสิบบาท แก้วมังกรมากันแล้วนะคะสามโลห้าสิบบาท สนใจซื้อแก้วมังกรรีบมาเลยนะพี่นะเราขายเลยกันแล้วนะคะสามโลห้าสิบบาท ไม่ซื้อไม่หาน่าเสียดายนะพี่นะสามโลห้าสิบบาทมาซื้อไว้กินได้ สนใจซื้อแก้วมังกรสามโลห้าสิบบาท มาซื้อกันได้เลยนะคะ แก้วมังกรสามโลห้าสิบบาท จะซื้อไว้กินไว้ทานมาซื้อหากันได้ แก้วมังกรหวานหวานมากันแล้วนะคะสามโลห้าสิบบาทกันได้สามโลห้าสิบบาท แก้วมังกรมากันแล้ว แก้วหวานหวานมากันแล้วนะคะสามโลห้าสิบบาท สนใจจะซื้อแก้วมังกรสามโลห้าสิบบาท มาซื้อไว้กินกันได้ แก้วมังกรมากันแล้วนะคะสามโลห้าสิบบาท สนใจจะซื้อแก้วมังกรไว้กินมาซื้อหากันได้สามโลห้าสิบบาท อย่าลังเลอยู่นะคะ จะซื้อแก้วมังกรไว้กินมาซื้อหากันได้ แก้วมังกรมากันแล้วนะคะสามโลห้าสิบบาท สนใจซื้อแก้วมังกร อย่าลังเลกันอยู่นะคะ จะซื้อแก้วไว้กินมาซื้อหากันได้ แก้วหวานหวานมากันแล้วนะคะสามโลห้าสิบบาท สนใจซื้อแก้วมังกรไว้กินมาซื้อหากันได้สามโลห้าสิบบาท อย่าลังเลกันอยู่นะคะ จะซื้อแก้วไว้กินมาโบกมือเรียกกันได้ แก้วสามโลห้าสิบบาท สนใจซื้อแก้วมังกรไว้กินมาซื้อหากันได้สามโลห้าสิบบาท แก้วมังกรหวานหวานมากันแล้วนะคะสามโลห้าสิบบาท สนใจซื้อแก้วมังกรหวานหวานลูกใหญ่นะคะสามโลห้าสิบบาท มาซื้อไว้กินกันได้เลยนะคะ แก้วมังกร แก้วมังกรหวานรีบมาเลยนะพี่นะสามโลห้าสิบบาทไม่มีแล้วนะคะรีบมาซื้อหากันได้ราคานี้นะคะสามโลห้าสิบบาทเลยนะคะ สามโลห้าสิบบาท ไม่ซื้อน่าเสียดายนะพี่นะรีบมาเลยนะคะสามโลห้าสิบบาท สนใจซื้อแก้วมังกรสามโลห้าสิบบาทนะคะ แก้วมังกรหวานเจี๊ยบเลยนะพี่นะสามโลห้าสิบบาท จะซื้อแก้วมังกรรีบมาเลยนะคะ แก้วมังกรลูกใหญ่นะคะสามโลห้าสิบบาท สามโลห้าสิบบาทมากันแล้วนะคะ มาซื้อไว้กินกันได้ สนใจซื้อแก้วมังกรสามโลห้าสิบบาท แก้วมังกรนะพี่นะสามโลห้าสิบบาท มาซื้อไว้กินกันได้เลยแก้วมังกรหวานๆสามโลห้าจะซื้อแก้วมังกรไว้กินมาซื้อกันได้ แก้วมังกรมากันแล้วนะคะสามโลห้าสิบบาท อย่าลังเลกันอยู่นะคะ จะซื้อแก้วมังกรรีบมาซื้อมาหากันได้ แก้วมังกรหวานๆมากันแล้วนะคะสามโลห้าสิบบาท สามโลห้าสิบบาทนะคะจะซื้อแก้วรีบมาเลยนะพี่นะเราขายเลยกันแล้วนะคะสามโลห้าสิบบาท สามโลห้าสิบบาทนะคะ จะซื้อแก้วไว้กินมาซื้อหากันได้ แก้วมังกรมากันแล้วนะคะสามโลห้าสิบบาท สามโลห้าสิบบาทนะคะ มาซื้อมังกรหวานๆนะคะมา ขายเลยกันแล้วนะพี่นะไม่ซื้อนะเสียดายนะคะ แก้วมังกรหวานลูกใหญ่ดีนะคะสามโลห้าสิบบาท มาซื้อไว้กินกันได้เลยนะคะ มาซื้อหากันได้ สนใจซื้อแก้วมังกรสามโลห้าสิบบาท แก้วมังกรนะคะ มาซื้อหากันได้สามโลห้าสิบบาท สนใจซื้อแก้วมังกรไว้กินไว้ทานมาซื้อหากันได้ แก้วมังกรมากันแล้วนะคะสามโลห้าสิบบาท สามโลห้าสิบบาทนะคะ มาโบกมือเรียกกันได้เลยนะคะ แก้วมังกรสามโลห้าสิบบาท มากันแล้วนะคะ แก้วมังกรสามโลห้าสิบบาท สนใจซื้อแก้วมังกรไว้กินมาซื้อหากันได้สามโลห้าสิบบาท จะซื้อไว้กินมาซื้อหากันได้เลยนะคะ แก้วมังกรสามโลห้าสิบบาท สามโลห้าสิบบาทนะคะ แก้วมังกรหวานๆมากันแล้วนะพี่นะสามโลห้าสิบบาท อย่าลังเลกันอยู่นะคะ จะซื้อแก้วมังกรไว้กินมาซื้อหากันได้ แก้วมังกรหวานๆนะคะ มาซื้อกันได้สามโลห้าสิบบาท สามโลห้าสิบบาทนะคะ มาซื้อหากันได้เลย สนใจซื้อแก้วมังกรไว้กินมาซื้อหากันได้ แก้วมังกรหวานๆมากันแล้วนะคะสามโลห้าสิบบาท อย่าลังเลกันอยู่นะคะไว้กินมาซื้อหากันได้ แก้วมังกรหวานๆมาซื้อกันได้ สนใจซื้อแก้วมังกรไว้กินไว้ทานมาซื้อหากันได้ สนใจซื้อแก้วมังกรสามโลห้าสิบบาทนะคะมาซื้อกันได้เนี่ย